สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่ ยี่สิบแปด ครับกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลานะครับหนึ่งทุ่ม ห้าสิบนาทีนะครับโดยประมาณ ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับรอบดึกนะครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ซ่อมเบนซ์ บี เอ็ม โฟล์ควันโวเป็นยุโรปเฉพาะทางนะครับผมช่างเปิดครับ ก็เป็นคลิป อ่าอีกหนึ่งคลิปนะที่น่าสนใจนะครับวันนี้ ก็จะมาเปิดหัวข้อเรื่องการเลือกซื้อรถมือสองเป็นรถยุโรปนะครับท่านไหนที่ชอบรถเก่านะผมพูดทางด้านรถเก่าก่อน นะครับก็เห็นทำรีวิวกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะฮะราคา สี่ห้าหมื่น หกหมื่น แปดหมื่น แสนกว่า สองแสน สองแสนกว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมจะขั้นไว้แล้วกันนะฮะเอาเริ่มตั้งแต่รุ่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เลย นะครับในฐานะที่ ซ่อม เบนซ์กับ บี เอ็ม นะครับก็จะยกตัวอย่างหัวข้อคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเบนซ์แล้วก็ บี เอ็ม ตั้งแต่เบนซ์นะฮะเป็นรุ่นเบนซ์นะฮะ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะ เอาเป็นว่าสี่รุ่นก่อนนะสุดที่ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับท่านไหนที่มีงบประมาณแสนกว่าสองแสน สองแสนกว่าสามแสนอะไรก็แล้วแต่ต้องการใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินนะครับในเบนซ์นะฮะแล้วก็ ในรถ BMW นะครับก็ตั้งแต่ อี สามสิบ นะฮะ อี สามสิบหก นะฮะ อี สามสิบสี่ อี สามสิบเก้า อี สี่สิบหก นะครับแล้วก็ อี เก้าสิบ แล้วกันนะครับยังไม่ไปถึง เอ็กซ์ วัน นะครับ นะก็สุดที่ อี หกสิบ แล้วก็ อี เก้าสิบ ก่อนละกันนะครับเพราะราคาประมาณอยู่ในเรทนี้ นะไม่เกิน สามแสน กว่า อย่างสวยจัดเลย นะถ้าไม่สวยจัดในรุ่นพวกนี้ก็จะลองลงมาตั้งแต่ สองแสน ต่ำลงมาจนถึงหลักหมื่น นะครับท่านไหนที่ดูรีวิวจนเคลิ้มนะผมเตือนสตินิดนึงนะครับอาจจะเป็นรถวัยเกษียณ เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเป็นความฝันตั้งแต่ทำงานเห็นเจ้านายขับ หรือเห็นลูกเจ้านายขับ หรือ มีความหลงไหลในรูปโฉมอยู่แล้ว นะครับ ในมามาถึงในตอนนี้ก็เป็นช่วงนาทีทองก็ว่าได้ เพราะว่ารถสองล้านกว่าสามล้าน เหลือในราคาหลักหมื่น หรือแสนต้นๆนะครับซึ่งหายไปตกยี่สิบกว่าเท่าสามสิบเท่า นะครับแต่รุ่นปีพศก็ลึก เอาเรื่องเหมือนกันนะจากประสบการณ์ที่ได้ทำอยู่นะ นะ มีเงินแสนห้า นะไปซื้อรถแสนมาขับเหลือเก็บไว้ห้าหมื่น คิดว่าสำรองจ่ายจะพอ นะครับเมื่อมาซ่อมจริงๆจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ยืมญาติ ยืมญาติข้างเมีย ยืมเพื่อน ยืม พ่อแม่ นะ ไม่พอซ่อม นะครับไม่พอซ่อมนะ นะเพราะนั้นซื้อมาขับโกโก้ เดือนสองเดือนได้ นะซื้อมา รับลูกรับหลานห้ากิโลสิบกิโลยี่สิบโลได้ แต่ซื้อมาเดินทางไกล เป็นพันๆกิโลหรือ แปดร้อยโลเจ็ดร้อยโลขับสี่ร้อยโลต่อเนื่องไม่ได้ วิ่งในเวลากลางคืนไม่ได้เสี่ยง กลัวรถดับ กลัวปัญหาที่ตามมากลัวความไม่พร้อม นะขนาดซ่อมไปเป็นแสนแล้วก็ยังไม่มีความสบายใจเพราะรถซื้อมาในราคาที่ถูกมาก นะผมอาจจะดูพูดวกวนไปหน่อยนะท่านลอง อ่าค่อยๆฟัง นะครับจากการที่ผมได้ซ่อมอยู่นะ เมื่อซื้อรถมาแล้วเนี่ย จะต้องทำการซ่อมหลายระบบ นะอย่างเช่นความปลอดภัยก่อนเป็นอันดับแรกที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะผมจะแยกแยะให้ท่านฟังเพียงในเวลารวบรัดคร่าวๆนะครับก็หนึ่ง ระบบเบรกนะระบบเบรกสายอ่อนเบรกแตกงอไหม ผ้าเบรกมีไหมจานเบรก เป็นร่องเป็นรอย จานเหล็กจานเบรกบางหรือยัง ปั๊มเบรกบนอยู่ในสภาพดีไหมหม้อลมเบรกเก่าไหมมีการรั่วของหม้อลมเบรกไหมระยะเบรกดีไหมตรวจสอบระยะเบรก นะอันดับที่สองตรวจสอบระบบช่วงล่าง แหลกบังคับเลี้ยวน็อตล้อแน่นไหม แหลกบังคับเลี้ยวแน่นไหม ลูกหมากแหลกแน่นไหม อ่า แขนแหลกแน่นไหม ยอยบังคับเลี้ยวจากพวงมาลัยลงมาแน่นไหม น็อตพวงมาลัยแน่นไหม นะ แล้วก็เกี่ยวกับ ระบบ การทรงตัว นะครับดูสอดคล้องไปเลย นะเพราะมันไม่เกิดความไม่ปลอดภัยนะในจุดที่ผมบอกมันจะไม่ปลอดภัย ส่วนโช้คเสียมันก็ไม่หลุด ปีกนกบูทแตกบูทฉีกบูทขาดมันก็ไม่หลุด นะแต่หัวลูกหมากไม่ได้ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับหัวลูกหมากช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นปลายปีกนก ต่างๆที่เป็นหัวลูกหมากมันโอกาสมันจะหลุดได้แต่ในยุโรปอ่ะมันมีขึงกันอยู่สองอันเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดอันหนึ่งมันเหลืออีกอันหนึ่งก็ค่อนข้างอย่าง safety นะแต่ถ้า rack นะชุดบังคับเลี้ยวเกิดปัญหาขึ้น อาจจะเสียชีวิตได้เลยทั้งคันรถนะเราจึงเน้นระบบเบรกก่อนแล้วมากับระบบช่วงล่าง นะพอได้สองระบบแล้วครับขึ้นไประบบเครื่องยนต์ นะครับต่อด้วยระบบเกียร์ ต่อด้วยระบบ ฟังก์ชันในรถ นะต่อด้วยระบบ air condition คืออันดับสุดท้าย ในการไล่นะทุกคันที่ผมไล่เพราะฉะนั้นที่ผมพูดมานะในห้า main นะ ระบบความปลอดภัยระบบห้ามล้อระบบหยุดรถ นะระบบช่วงล่าง ระบบเครื่อง ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้ารถยนต์ ระบบ air condition ห้าหรือหก main หลักๆที่รถต้องมีความพร้อม นะ ทีนี้ ท่านซื้อรถมาราคาแสนกว่าเอาคร่าวๆซื้อชุดซ่อมแบบไม่มียี่ห้อ เลือกซ่อมเฉพาะจุด นะครับเพราะว่ารถเก่าส่วนมากของแท้ห้างจะไม่ค่อยผลิตแล้วบางที่ก็ไม่ผลิต บางที่ก็มีแท้ห้างอยู่ นะครับส่วนมากจะเล่น โอ อี เอ็ม กันมากกว่าหรือของเทียบเกรดรองนะครับ หกอย่าง นะครับหกอย่าง นะ ผมยกตัวอย่าง ถ้าเกิดคุณซ่อมช่วงล่าง สามหมื่น สมมุติสามหมื่นนะเป็นราคาถูกแล้วช่างรู้จักกัน กันเองช่างไม่โขกไม่โกงไม่กินไม่ทุบหัวเอา นะสามหมื่น ให้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คไม่ว่าจะเป็นปีกนกไม่ว่าจะเป็นแขนแหลกยางหมอนกันโคง ยางกันกระแทกโช้คเบ้าโช้คบนนะโช้คสี่ต้นเลยนะฮะสปริงโช้คอะไรรวมอยู่ในนั้นเลยเบ็ดเสร็จเกียร์กันเลย หัวข้อละสามหมื่น นะ นะสามหมื่นนะ ช่วงล่างสามหมื่น เครื่อง สามหมื่น ซีล เปลี่ยนให้หมดท่อน้ำ วาล์วน้ำ หม้อน้ำออยเครื่องออยเกียร์ นะไดสตาร์ท ไดชาร์จ ปั๊มติ๊ก กรองเบนซินหัวเทียนคอยจุดระเบิดเซ็นเซอร์จุดระเบิด พอไหมสามหมื่น <laughs> พอไหม ไม่พอ แค่ไดสตาร์ทกับไดชาร์จสองลูกนี้ก็หวดไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สาม นะระบบเกียร์ ก็อาจจะมีไม่มากนะก็ถ่ายของเหลวเปลี่ยนกองเครื่องกองเกียร์ไป ก็ไม่เกินหมื่น นะ อาจจะมีการล้างวาล์ว body ด้วยนะให้เผื่อไปเลยนะตีสักหมื่นห้า ในระบบเกียร์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบ ฟังก์ชันในรถก็คือระบบไฟทั้งคันรถทั้งในห้องเก๋งทั้งรอบตัวรถไฟหน้าไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก ไฟเกียร์ถอยหลัง นะไฟใหญ่ เรือนไมล์ด้านหน้าระบบไฟจอต่างๆที่อยู่ในรถระบบฟังก์ชันทั้งหมดทั้งประตูไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า นะล็อกไฟฟ้า หน้าจอทุกอย่าง ในรถฝาท้ายฝาปิดถังน้ำมันต้องใช้งานได้สมบูรณ์ระบบฟังก์ชันระบบไฟทั้งหมด สองหมื่นพอไหม นะครับ จบไปนะ ก็เป็นระบบไฟเหลือประเด็นสุดท้าย ผมง่วง <laughs> นะก็คือ air condition นะ จ้างช่างเช็คน้ำยาเปลี่ยนน้ำมันคอมบอก นะ น้ำมันคอมสัก ห้าหกร้อย น้ำยาแอร์สักแปดร้อยหรือพันบาท ค่าแรงช่างดูแลระบบแอร์ตรวจสอบ ต่างๆสักพันห้า เปลี่ยนกรองแอร์นอกใน แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อสักพันห้า ระบบแอร์ เย็นอยู่ปกติก็ทำแค่นี้แต่ถ้าระบบแอร์ไม่เย็นไปถึงช่างตรวจสอบเจอต้องเปลี่ยนแผงหน้าระบายไม่ออก สิ่งเศษสิ่งสกปรกเยอะ คอมเพรสเซอร์หลวม วาล์วตรวจสอบแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่วาล์วแอร์ dryer สกปรก กันตู้แอร์ในไว้ตู้เดียว ไม่รั่ว แค่ชุดที่ข้างนอกเขาเท่าไหร่เข้าไปแล้วกี่หมื่น สี่หมื่น ทีนี้มันมีหกหัวข้อที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกหกหัวข้อคุณลองเอาไปคูณดิ ว่าหกหัวข้อเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ที่ผมพูดมา อันนี้ซ่อมแบบไม่หวานแห ส่วนมากจะเป็นแทบทุกคัน เพียงแต่ว่าคุณรับรถมาวันนั้นไม่เป็นตรงนั้นอาจจะขับไปสองเดือนแล้วเจอ เจอทีละหัวข้อหัวข้อหัวข้อติดติดกันเลยหรือบางคนแบบซวยจัดเลย ซื้อมารูปหน้าปาดจมูกแม่งอัดฉีดกบตามาซะเนียนเลย พอขับออกทางไกลทีเดียวเห็นหมดเลยแอร์พอไปไกลๆแอร์ก็ตัดแอร์ไม่เย็นพอวิ่งไปอีกความร้อนเริ่มขึ้น อ่าพอ วิ่งไปอีกอ้าวเกียร์กระตุกอีกพอวิ่งไปอีกไปจอดอ่าน้ำมันเครื่องหยด นะพอวิ่งวิ่งไปอีกตกหลุมช่วงล่างแม่งก็ดังเว้ยโอ้โห ทำไงวะเนี่ย ใช่ไหมซื้อมาเท่าไหร่แสนกว่าบาท สองแสนอ่ะบางคนก็สองแสนเจอหัวข้อเข้าไปแบบนี้ เงินสำรองเต็มไปห้าหมื่นเอง พอไหมครับ ไม่พอนะไม่พอ นะ นะไม่พอเดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึงพอดีง่วงไม่ได้กินทานกาแฟนะก็อยากจะบอกท่านแล้วกันนะเอาด้วยความหวังดีจากที่ผมซ่อมประจำแล้วก็พวกที่ซื้อรถมือสองเนี่ยมาให้ผมดูแลเยอะแยะมากมาย นะไม่ก็ก็ไม่โม้มากเพียงแต่ก็ไม่ใช่คันสองคัน นะครับก็พอรู้นะแล้วซ่อมแต่ละคันไปนี่แสนสองแสนสามแสนนั่นเลย นะเปลี่ยนแค่เห็นนะ เปลี่ยนแค่ตาเห็นแล้วระบบรู้สึกไม่สมบูรณ์ บางคันก็ไม่เปิดฝาสูบด้วย นะ บางคันก็ไม่ ตรวจสอบพวกโซ่ไทมิ่งด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับมันเยอะไหมเยอะนะ ท่านจะไหวไหม นะ ก็สรุปเลย ซื้อรถแสนกว่าซ่อมอีกสองแสนกว่าครับ ต้องมีเงินสี่แสน สมมุติรถแสนห้า นะคุณต้องซ่อมสองแสนห้านะ ถ้าต้องการความสมบูรณ์ พร้อมจะเดินทางได้ ฟังไม่ผิด พร้อมจะเดินทางได้ และมีความสบายใจอุ่นใจในระดับหนึ่ง ก็คือวิ่งทางไกลไปตกหลุมไม่ดัง วิ่งไปแอร์เย็น วิ่งไประบบไฟฟ้าดีหมด ตลอดรอดฝั่งจอดกินข้าวกินอะไรสตาร์ททีเดียวติดเครื่องยนต์เงียบไม่มีเสียงอัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยนครบ วิ่งวิ่งไปกลางคืนตีสองตีสามไม่ต้องกลัวรถดับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนทุกอย่างที่จะทำให้รถดับ สองแสนห้า ซื้อรถมาแสนห้า ซ่อมไปสองแสนห้าครับเป็นเท่าไหร่สี่แสนห้า สี่แสน ซื้อรถสามแสน ซ่อมอีกสองแสนเป็นเท่าไหร่ห้าแสน นะพร้อมวิ่ง อันนี้ท่านต้องโดนแน่นะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆหรือซื้อมาแล้วก็แก้ขัด อยากจะทำต้อแต้ต้อแต้ไปเรียนรู้ไปนะมีหลายประเภทผู้ที่จะเล่นรถยุโรป บางคนก็ไม่รู้อะไรเลยซื้อมาต้องการใช้เลยยอมเสียก้อนเดียวเลยหรือบางคนก็อยากจะเรียนรู้ไปอู่นั้นอู่นี้ คืออยากจะไปด้วยตัวเองเนี่ย ไปทดสอบอะไปลองยาอู่นั้นไปลองยาอู่นี้เห็นแค่ทำรีวิวก็ไปทางนั้นไปทางนี้ อันนี้ก็มีเยอะ คือเวลาเหลือจัด บำเหน็จบำนาญที่ได้มามันเงินมันเยอะต้องรีบใช้ นะแล้วความคิดมันโอลมุนอ่าชุลมุน ชุลมุนวุ่นวายในสมองอยู่ มันก็คิดไปคิด อยากจะไปคุยกับช่างเขาด้วยอยากจะไปคุยกับอู่นั้นอยากไปคุยผู้รู้อู่นี้อยากจะไปดูที่เขาถอดทำยังไงลองไปแหย่อู่นั้นหน่อยอู่นี้นิด ตอดอู่นั้นหน่อย กว่ารถจะสมบูรณ์ล่อเข้าไปสามปีแหละ เมียบอกปลดเกษียณมาหกสิบหวังจะได้ให้ฝากผีฝากไข้ให้พ่อบ้านขับรถพาไปเที่ยวมีรถยุโรปโกโก้ในฝันสักคันหนึ่งแล้วก็พาไปเที่ยวต่างจังหวัดดังที่ฝันไว้พาหลานไปเที่ยวทะเลพาหลานไปเที่ยวเขาใหญ่พาหลานไปเที่ยวภูเขาเชียงรายเชียงใหม่ น่านแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยมีความฝันมากภรรยาก็นั่ง คิดแต่ไม่กล้าพูด เก็บไว้ในใจ ส่วนพ่อบ้านก็ เลื่อยเปื่อยซ่อมนั่นซ่อมนี่ขับไปดับบ้างสไลด์กลับมาบ้างมานั่งซ่อมเองบ้างไปให้ช่างกลางบ้านที่ไม่ใช่ช่างเบนซ์ซ่อมบ้าง ไปนั่งดูรีวิวจนหลอนบ้างจะเข้าอู่ไหนดีเข้านั้นก็ไม่ดีก็นั่งด่าเขา <laughs> สภาพมันเยอะแยะไปหมด ไอ้ไปอู่นี้แม่งก็แพงแม่งคิดอะไรเยอะแยะวะแม่งกะรวยเลยมั้งอ่ะด่าเขาอีกไอ้อู่นี้แม่งก็ซ่อมไม่ได้เรื่อง ซ่อมไม่จบมาเสียอีกแล้ว นะผมถามว่า อ่ะ ต้นเรื่องตั้งแต่แรกอ่ะ คุณได้ ถกปัญหาของตัวเองหรือยังมีทุนสำรองพร้อมไหม ความคิดมันพร้อมอยู่แล้วทุกคน นะ คนมีเบนซ์ก็บอกจะมีซุปเปอร์คาร์ คนมีเบนซ์ก็อยากมีรถสปอร์ต อยากมี สองประตูขับแพงๆ ใช่ไหม คนมีซุปเปอร์คาร์เยอะแยะมันก็อยากขับเครื่องบินอยากมีเรือยอชต์ ใช่ไหมมันมีความคิดทุกคนแหละเพราะนั้นเงินมันพร้อมไหม นะวัยเกษียณเนี่ย จบมาได้สักสองล้านสามล้านบางคนได้มาห้าล้าน จะพอไหม ต้องคิดให้ดีนะ นะหลังจากสิบปียี่สิบปีที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป นะเก็บเงินไว้ให้ลูกบ้าง ให้มันนึกถึงเราบ้างเวลาเสียชีวิตไป หรือจะสนองความต้องการตัวเองเลยทั้งหมด หรือบางคนมีปกเกษียณมาได้แค่มาล้านเดียว แต่ซื้อเบนซ์ละห้าแสนละ แล้วมาซ่อมอีกสามแสนลอกไปแปดแสนละ ขับแอคได้ปีเดียว สุดท้ายจอดอู่หมดขายทิ้งในที่สุด ซื้อมาห้าแสนซ่อมไปสามแสน โดนไปแปดแสน พอตอนขายทิ้งขายไปสองแสน ขาดทุนไปหกแสนปีกว่า ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้ม ไม่คุ้ม นะการซื้อรถมือสองยุโรปอย่างน้อยๆคุณต้องวางแผนเนี่ยรถต้องใช้สักสิบปี ต้องมีเลขสิบมีเลขห้าถือว่าไม่คุ้ม นะสมมุติว่าคุณซื้อมาแสนหนึ่งลงทุนไปสองแสนเป็นสามแสน นะครับสามแสนเนี่ยอยู่ที่สิบปีก็ปีละสามหมื่น ปีละสามหมื่นสิบปีสามแสน เห็นไหมคุ้มใช้ไปถึงสิบปี นะ ซื้อรถมาแสนหนึ่งซ่อมไปสองแสน ซ่อมหนักไปเลยเปิดหน้าไปเลยทีเดียว สักอยู่ได้สองปีสามปี นะเข้าปีที่สามเข้าปีที่สี่ เดี๋ยวค่อยๆเริ่มเสียวนๆซ่อมห่างขึ้นห่างขึ้นก็ยังเจ็บน้อย นะฮะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มสองแสนเลย เสียทีเข้าไปหาช่างที ช่างบอกตัวนี้ สี่หมื่น อีกสี่เดือนเข้าไปอีก อีกห้าหมื่นเก้าหมื่น อีกสามเดือนเข้าไปอีกสองหมื่นตอดอยู่อย่างเงี้ย สามปีเผื่อจะโดนหลายแสน แล้วชีวิตที่ผ่านมากระท่อนกระแท่นตลอดเมียเสียวหลังตลอดลูกไปกลัวดับอายเขากลัวรถชนด้วย ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้ม <laughs> นะเพราะฉะนั้นทางเลือกมันมีเยอะแยะนะครับนะฝากวอนวิงวอนท่านที่จะออกรถต้องมีศักยภาพด้วย บางทีท่านไปดูในโทรศัพท์มากผู้ทำรีวิวมันซื้อมาเนี่ยบอกดีใช้ได้เลย ไม่จริงนะครับไม่จริง ไม่จริงเนี่ยผมก็ซื้อรถมือสองมาเยอะแยะมากมายผมก็ใช้รถมือสองมาตลอด ก็ต้องซ่อม เสียเงินหมดหลายแสน เหมือนกับพวกท่าน ขนาดเป็นช่าง นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้แล้วกันจะพูดวนอยู่แต่ตรงนี้เนี่ย หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจ นะครับเพราะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมมาจะระงับการ ที่ท่านซื้อรถถูกไหมครับเพราะผมซ่อมท่านซื้อผมก็ได้ซ่อมเผื่อจะได้ซ่อมของท่านด้วยถ้าท่านเป็น เอฟ ซี อะไรเงี้ย ผมไม่ได้คิดมุมนั้นเลยนะ ผมคิดว่าถ้าซื้อมาแล้วมันนำความทุกข์เข้าบ้าน อย่าซื้อเข้ามา ครอบครัวทะเลาะกันไม่มีเงินกินแล้วมานั่งซ่อมรถไม่ไม่เหมาะ นะเราต้องยอมรับว่าเราไปไม่ถึงจริงๆก็ต้องยอมรับ นะความเป็นจริง อย่าไปฝืนอย่าไปดันทุลัง นะครับ เมื่อมันเงินมันหมดไปแล้วเนี่ยมันมันกลับมายาก นะเข้าใจว่าความฝัน เข้าใจว่าความฝันทุกผมก็มีความฝันทุกวันนี้ผมมีความฝันเยอะเลยแต่ก็ไม่เคยได้สมหวังความฝันผมก็มาลายผมรู้อยู่แล้วว่าผมท้ายที่สุดผมก็คงไม่ได้อย่างที่ผมคิดหลายอย่าง ทั้งการละเล่น ทั้ง ของเล่นที่แพงๆก็คิดกันทุกคนแหละครับ นะเพราะนั้นเราต้องอยู่ในปัจจุบันให้ได้ นะและเอาตรงปัจจุบันเนี่ยมาคุยกัน นะส่วนคนที่เขามีศักยภาพ แล้วก็มีอู่ที่ดีด้วย แล้วก็มีความรู้ค่อนข้างมากในการเชิงช่างเกี่ยวกับเรื่องซ่อมเขาค่อนข้างได้เปรียบ แล้วก็อาจจะดูคนออกด้วย ซึ่งก็ยิ่งได้เปรียบไปใหญ่เพราะเขาจะรู้ว่าช่างแบบนี้มาแบบไหนอู่อย่างนี้อย่างไง อู่อย่างนี้ มาแบบไหนเราควรเข้าอู่ที่ไหน เราควรใช้อะไรประมาณไหนดี เงินเรากันไว้ในปีนี้ซ่อมแค่นี้พอก่อนไหมแล้วไปซ่อมปีหน้าต่อประคองการใช้ไว้ ไปใช้คันอื่นสลับกันด้วยเห็นไหมฮะ วิธีการใช้รถ ยุโรปมันมีหลายวิธีการมากที่จะประคองรถไป โดยที่บางคนอาจจะเอ้ยลืมนึกไปตัดสินใจชั่ววูบมันเสียขายทิ้งแม่ง ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้อะใครอยากจะเอาก็เอาขายทิ้งแม่งไม่อยากขับแล้วเข้าอู่บ่อยเหลือเกิน นะอันนี้ก็เยอะคนแบบนี้ก็เยอะ หรือบางทีซื้อมายังส่งไฟแนนซ์อยู่เลยด้วยซ้ำไป ก็ขายดาวทิ้งไปหรือไม่ก็ให้คนอื่นเขาส่งต่อเลย นะก็เยอะ นะเพราะมันเสียแต่เงินไงรถมันเสียแต่เงิน เพราะเราใช้รถเก่าเราต้องเข้าใจนะเราไปซ่อมเนี่ย นะเราบอกช่างทำให้ดีๆนะช่างก็ทำแค่ที่เราบอกอะแหละ เราบอกว่ามันมันสะดุดมันกระตุกอ้าวช่างก็ทำให้กระตุกหาย หมื่นห้าสองหมื่นอ้าวไปพอขับไปอีกอาทิตย์หนึ่งช่วงล่างแม่งดังอีกแหละกอกแกกกแกกเลยอ้าว กวนใจแก ขับขับไปอ้าวเกียร์กระตุกอีกแล้ว ขับอีกไม่กี่เดือนอ้าวแอร์ไม่เย็นอีกแหละ อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับโดนช่างหลอกหลายอู่นะ ที่ซ่อมแล้วไม่จบต้องแค่นอนไปเรื่อย เห็นไหมฮะสภาวะมันโอ้โห มากมายวุ่นวายสับสนมากนะที่ผมพูดมานี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นครับที่ผมเจอในยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะทะเลาะกันเมียด่ามั่งก็มี ด่าต่อหน้าเลยก็มี บอกแล้วแม่ไปซื้อมาเป็นไงล่ะ ไม่เชื่อขับ ญี่ปุ่นอยู่ดีๆ ไม่เคยซ่อมเกิน ห้าพัน เลยรถเนี่ยแต่ออก ไอ้คันนี้สร้างแต่ปัญหาทั้งนั้นเลย นี่ก็เจอมาเยอะ นะเพราะฉะนั้นฝาก ไว้นิดนึงผมหมดเวลาแล้วท่านที่ออกรถยุโรปไม่ว่าที่ผมบอกในรุ่นต้นคลิปอ่ะ จะรุ่นอะไรก็นะเตรียมใจไว้ นะถ้ามีสำรองไม่ถึงสองแสนไม่ต้องซื้อหรอกครับ เก็บเงินไว้เถอะแสนหนึ่งกว่าๆหรือสองแสนของคุณนะ นะแล้วก็ใช้รถคันเดิมต่อไป จะใช้ญี่ปุ่นใช้อเมริกาฟอร์ดอะไรก็ว่ากันไป นะครับ นะ ถ้า เงินไม่สำรองไม่พออย่าเอามาเสี่ยงเลยครับ กับแค่ความโก้หรูชั่วครู่ชั่วยามขับไปแล้วก็ไม่มีคนเห็นแล้วครับเราปิดกระจกติดฟิล์ม นะครับ รถที่มันพาเราไปเที่ยวไหนต่อไหนได้นั่นแหละคือประโยชน์นะส่วนซื้อรถมาแล้วมันไร้ประโยชน์ก็ไม่ต้องซื้อ นะครับ นะฝากไว้แค่นี้นะฮะ <laughs> นะไม่รู้จะพูดอะไรพูดอะไรไม่ถูกนะเพราะคนมาทำคลิปรีวิวเยอะแยะเลยรถถูกอย่างนั้นอย่างนี้ใช้ดีเนี่ยเจ้าของมือแรกเจ้าของขายเพราะไม่มีที่จอดรถ อันนี้เขาซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเป็นรถความทรงจำอันนี้รถกิโลน้อยจริงๆหอมจริงๆนะสามสิบปีแล้วแม่งยังหกหมื่นกิโลอยู่เลยดูดิเนี่ยโอ้โหสรรที่จะมาปรุงแต่งกัน จัดฉากกัน นะออกมารีวิวกันนะไอ้คนขายรถยุคปีเก้าสิบด้วยอะไรด้วยเนี่ยโอ้โห แล้วก็ไอ้พวกสมุไรจับรถตามบ้านมาขายเนี่ยมาจอดข้างบ้านเงี้ยไปฉกรถมาแล้วมาตั้งรีวิวเยอะแยะไปหมดเลย นะ พวกนี้แหละอันตรายมากๆนะพวกที่ ออกรีวิวขายรถเนี่ยแล้วเชิญชวนที่มันเกินกว่าเหตุเนี่ยเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ย เอาจุด ที่คนอยากได้มาพูดอย่างเดียวไม่ได้เอาจุดข้อเท็จจริงจากการที่ผู้ใช้แล้วเสียหมดเงินไปแสนสองแสนสามแสนมาพูดเลย นะ ก็บอกแล้วไงพันคันน่ะจะมีรถดีถึงสิบคันหรือเปล่า อีกเก้าร้อยเก้าสิบคัน ซ่อมหนักทั้งนั้นเพราะอายุมันได้ นะเกือบสามสิบปีอะคุณคิดดิ มันจะเหลือไหมล่ะ <laughs> นะฮะโอเคนะครับฝากไว้เท่านี้นะฮะ นะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเตือนครับผมช่างปื๊ดครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ